รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สนับสนุนโดยน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ถึงเวลาออกเดินทางไปกับคุณนายจ่ายตลาดกันแล้ว เราก็ยังอยู่กันที่นนทบุรี ซึ่งเรียกว่าวันนี้พิเศษมากครับ เพราะคุณนายจะพาน้องเขตไปเที่ยวแบบจัดเต็มกันอีกแล้วจะมีความพิเศษอะไรรอน้องเขตอยู่บ้างนั้น เราตามน้องเขตและคุณนายไปกันเลยครับ
แน่นอนเลยครับพี่แจ็ควันนี้นะครับเขตจะได้ล่องเรือนะครับผมอิจฉาผมไหมครับแต่วันนี้นะครับคุณผู้ชมต้องขออนุญาตแนะนำคุณนายของเราในวันนี้ก่อนนะครับแพทย์หญิงสุวรรณาชัยชุมศักดิ์ภริยาผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรีและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนนทบุรีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ The Thai House นะครับคุณนายครับทราบมาว่าที่นี่เป็นโฮมสเตย์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใครที่สนใจอยากจะมาใช้ชีวิตแบบชุมชนของคนไทยในสมัยโบราณ ก็สามารถมาพักที่นี่ได้นะคะ
สถานที่ท่องเที่ยวจากตรงนี้ครับสามารถเชื่อมโยงไปที่ไหนต่อได้บ้างครับ
จุดนี้จะเป็นจุดแรกนะคะที่มาถึงนะคะ เราก็จะลงเรือนะคะ มีท่าเรืออยู่ข้างหลัง ออกจากที่นี่แล้วก็จะไปสวนบันดาลสุขค่ะ หลังจากนั้นก็คือจะขึ้นเรือต่อไปที่วัดปางหลวง
วัดปางหลวงนะฮะ
ค่ะ แล้วก็เดินสามารถเดินไปต่อที่วัดอัมพวันค่ะ
แสดงว่าวันนี้เขตต้องได้ล่องเรือใช่ไหมครับคุณนาย
ได้ล่องเรือค่ะ
ก่อนที่เราจะได้ไปล่องเรือนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเดินชมเดอะไทยเฮาส์กันก่อนเลยดีกว่าครับเชิญเลยครับคุณนายครับพาเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราล่องเรือมาถึงวัดปรางหลวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่นี่ครับคุณนายมีประวัติความเป็นมาอย่างไงบ้างครับ
วัดปรางหลวงเนี่ยจะเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดนะคะ สมัยอยุธยาที่ในเขตปริมณฑลเลยค่ะ แล้วก็ตรงนู้นจะเป็นโบสถ์เก่านะคะแต่ว่าพอกาลเวลาผ่านไปก็ได้มีการสร้างโบสถ์ใหม่นะคะ
โบสถ์เก่านะฮะ
ตรงนี้ก็จะเป็นวิหารนะคะ ภายในวิหารเนี่ยก็จะมีพระอู่ทองซึ่งเป็นพระสมัยอยุธยานะคะ
ครับ
ปางมารวิชัย ถ้าท่านใดที่มาชมตรงนี้นะคะ จะเจอว่ามีใบเสมานะคะ
ครับ
เหลืออยู่แค่1ใบหน้าวิหารนี้นะคะ ทำจากหินชนวนนะคะ เป็นของเก่าโบราณ
แต่ตอนนี้นะครับยังไม่หมดแค่นี้เดี๋ยวคุณนายจะพาเขตไปเที่ยวต่อ
เราจะไปดูวิสาหกิจชุมชนนะคะ กลุ่มแสงประทีปนะคะ มีการทำกิจกรรมบางอย่าง เดี๋ยวพี่ทำให้น้องเขตเซอร์ไพรส์นะคะ
เอ๊ะเป็นกิจกรรมอะไรครับคุณผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อเลยดีกว่าครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับที่คุณนายบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับเขตตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ กลุ่มแสงประทีปนะคะ
สวัสดีก่อนนะครับสวัสดีครับอันนี้อะไรครับ
อันนี้ที่เซอร์ไพรส์ค่ะ
เซอร์ไพรส์ที่คุณนายบอกว่าเซอร์ไพรส์เลยต้องเป็นอันนี้ต้องคะน้าแน่นอน
โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
คะน้าอุ้ยโอ้โห มันคือใบอะไรครับผม
ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือต้นผักตบชวาค่ะซึ่งเป็นวัชพืชนะคะเราก็จะเห็นผักตบชวาลอยมาตามน้ำเยอะแยะไปหมด
ต้น ตบชวา ชา ครับ
เราก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ
แสดงว่าที่คุณนายเซอร์ไพรส์เขตวันนี้คือพาเขตมาดูผักตบชวาแค่นี้เองเหรอครับ
ใช่ครับ
แค่นี้เองเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้นะคะน่าจะเป็นวัตถุดิบในการนำไปทำกระดาษค่ะ กระดาษจากผักตบชวาค่ะ น้องเขตเคยเห็นไหม
ไม่เคยฮะคุณผู้ชมสงสัยใช่ไหมครับว่าตัวผักตบชวาแบบนี้จะนำไปเป็นกระดาษได้ยังไงนั่นสิครับผม่งั้นเดี๋ยวคุณนายพาทัวร์เลยครับผม
ใช ค่ะ ใช่ค่ะไปเลยค่ะพี่
ไปเลยครับ และนี่ครับผมคือกระดาษฮะคุณผู้ชมที่ทำจากผักตบชวานั่นเองถูกต้องไหมฮะนี่คือออกมาเป็นแผ่นแบบนี้เลยเหรอครับกระบวนการผลิตที่จะออกมาให้เป็นแผ่นแบบนี้ต้องทำยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็คือเราเก็บผักตบชวาจากในคลองอะนะคะแล้วก็เอามาตาก
ครับ
จากนั้นเราก็มาย่อยให้เป็นชิ้นเล็ก ๆ แล้วก็ไปต้ม หลังจากนั้นเราก็ไปตีเยื่อ ตีเยื่อแล้วเราก็มาขึ้นแผ่น
อ๋อก็จะออกมาเป็นแผ่นแบบนี้นะคุณผู้ชมนี่ฮะแผ่นแบบนี้อ่ะผมอยากทราบมูลค่าต่อแผ่นประมาณ
ใช่ ค่ะ ประมาณ 25-30 ค่ะ
แผ่นประมาณนี้ใช่ไหมครับหรือแผ่นใหญ่
อ๋อจะแผ่นใหญ่จะประมาณค่ะแผ่นใหญ่กว่านี้
จะแผ่นใหญ่กว่านี้ อ๋อถือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่านะครับผักตบชวานะครับที่เราลอยเห็นลอยน้ำอยู่เป็นขยะแบบนี้แต่แปรรูปให้ออกมาเป็นกระดาษผักตบชวาแบบนี้ครับคุณผู้ชมและที่สำคัญนะฮะสามารถเป็นสร้างงานศิลปะต่างๆได้ด้วยนะครับเป็นผ้านูนต่ำหรือของใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยอย่างเช่นพวกกล่องทิชชู่กล่องใส่ของต่างๆก็สามารถทำได้นะครับยังมีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นอีกไหมครับที่ศูนย์นี้
ค่ะ ค่ะ มีค่ะทำเป็นแบบหุ่นกระบอกหัวโขนงานปั้นจากดินนะคะ
อ๋องานปั้นจากดินแต่ก็มีส่วนผสมของผักตบชวาอยู่ด้วย
อ๋อ ค่ะ ผักกระดาษผักตบชวาใช่ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมอยากเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าสิ่งของเหล่านั้นแต่ละอย่างนั้นจะเป็นแบบไหนสวยงามปราณีตแค่ไหนนั้นเดี๋ยวเราไปเดินชมกันดีกว่าครับ สำหรับใครสนใจอยากจะมาที่ศูนย์นี้แนะนำหน่อยครับการเดินทางมาที่นี่ครับ
ก็เดินทางมาถึงปากซอยวัดอัมพวันวัดปางหลวงแล้วก็นั่งเข้ามาได้เลยค่ะ ตรงเข้ามาจนถึงสุดทาง
ก็มาที่ศูนย์แห่งนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครสนใจผลิตภัณฑ์นะฮะอยากจะได้แบบนี้หรือมีขายออนไลน์มีอะไรยังไงไหมครับมีเบอร์ติดต่อ
ค่ะ ก็มีค่ะอยู่ใน thaitambon.com ค่ะหรือทาง LINE 0858060022 ค่ะ
ครับผมฝากด้วยนะครับสินค้าแบบนี้นะครับผมเราเปลี่ยนจากผักตบชวานะครับให้เป็นสินค้าแบบนี้เพิ่มมูลค่าแบบว่าได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แต่ตอนนี้ฮะคุณผู้ชมเราเที่ยวพอสมควรแล้วคุณนาย
ค่ะ
เขตเริ่มหิวครับคุณนาย
ค่ะเดี๋ยวพี่พาไปชมตลาดนะคะแล้วก็ไปช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งและชมตลาดนะฮะ
ค่ะ
โอ้ย
ตลาดพระราม 5ค่ะ
เอาละฮะคุณผู้ชมคุณนายบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปช็อปและพาไปเที่ยวตลาดเดี๋ยวเราไปจ่ายตลาดกันเลยดีกว่าครับ
เที่ยวมาซะหลายที่เลย น้องเขตก็คงจะหิวน่าดู และตลาดวันนี้ก็คงไม่พลาดที่จะมีของอร่อยๆให้น้องเขตได้รองท้องกันแน่ๆ <laughs> งั้นไปดูกันเลยดีกว่าครับ ว่าวันนี้คุณนายจะไปซื้อวัตถุดิบอะไรกันบ้างนะ
เอาละฮะคุณผู้ชมตอนนี้เราถึงตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด
พระราม 5 ค่ะ
พระราม 5นั่นเองครับที่นี่มีเวลาเปิดปิดยังไงบ้างครับ
เปิด 7 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มค่ะจะมีการสกรีนนะคะวัดอุณหภูมิก่อนที่จะเข้ามาช้อปปิ้งในตลาดด้วยนะคะ
อ๋อและที่สำคัญนะครับตลาดสะอาดมากๆและเมนูพิเศษที่เราจะทำในวันนี้
คือขนมเบื้องยวนค่ะ
ขนมเบื้องยวนถ้างั้นเดี๋ยวเราไปจ่ายตลาดเลยครับไปเลยครับไปครับ
ไปเลยครับ
อ้าวคุณนายครับทางนี้ครับทางนี้ครับ เดี๋ยวพามาชิมหนึ่งร้านใช่ไหมครับคุณนาย
ใช่ค่ะร้านอาม่ากุ้ยช่ายนะคะเป็นร้านที่ขึ้นชื่อมากแล้วก็ร้านนี้มีสิ่งที่เด่นก็คือไม่มีแป้งห่อค่ะน้องเกดเคยทานไหม
อาม่า ของ ไม่เคยทานเลยครับผมสวัสดี
เออ
ครับสวัสดีคร
ครับ
สวัสดีค่
ับ
นี่เขาบอกว่าที่นี่
ะ
อร่อยมากของเราแป้งน้อยมันเป็นมาอย่างไงบ้างครับ
ใช่ครับพี่ ใช่ ปรับเปลี่ยนจากการห่อแป้งมาเป็นคลุกแป้งแล้วก็นึ่งแทน
มี6ไส้มีไส้อะไรบ้างคะ
มีไส้อะไรบ้างอ่ะ
จะมีไส้กุยช่ายครับแล้วก็จะมีเผือกมันแก้วไชเท้าทรงเครื่อง
มี ครับ
กะหล่ำปีม่วงแล้วก็หน่อไม้
โหอันไหนอร่อยสุดผมรบกวนขอชิมหน่อย
ได้
ต้องเป็นกุ้ยช่ายแน่นอน
ใช่ครับพี่
ทีเด็ดเลยซึ่งกุ้ยช่ายที่นี่เขามี2
เสร็จแล้ว
มี2 แบบค่ะแบบนึ่งกับแบบทอดค่ะ
แบบ นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะกินคำเล็กๆนะครับแบบน่ารักน่ารักให้คุณผู้ชมดูนะฮะ รสชาติดีมากครับ
อร่อยมากเลยนะคะ
อร่อยมากๆเลยครับแบบนึ่งเนี่ย ผมบอกเลยว่าแทบจะไม่เจอแป้งเลย <laughs> บวกกับน้ำจิ้มที่เป็นสูตรพิเศษของทางร้านอยู่แล้วผมว่าทุกอย่างมันลงตัวมากอร่อยมากจริงเดี๋ยวเรามาชิมกุ้ยช่ายทอดกันต่อ นี่ แป้งดีมากนะครับผมและที่สำคัญตัวน้ำจิ้มของเขาซึ่งเป็นสูตรพิเศษทางร้านเนี่ยมีหวานมีเปรี้ยวมีอมเผ็ดเล็กๆนะครับนิดหน่อยติดปลายๆผมว่าทุกอย่างลงตัวมากใครอยากกินกุ้ยช่ายอร่อยแบบนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับที่ตลาดพระราม 5ครับกับอาม่ากุ้ยช่ายวันนี้ขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวเราไปเดินตลาดกันต่อครับคุณผู้ชมไปเลยครับไปกันครับ มาอีกหนึ่งร้านเลยร้านนี้คุณนายแนะนำอีกเลย
ใช่ค่ะ เป็นร้านฟลามิงโก้ของพี่นันค่ะ อาหารเขามีหลากหลายชนิดนะคะ แต่ที่อร่อยที่สุดก็คือข้าวคลุกกะปิค่ะเรามาให้พี่นันแนะนำนะคะ
ข้าวคลุกกะปิ ได้ครับพี่นันครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับนี่ครับอะไรอร่อยสุดในร้านที่ขายดีสุดเลย
ข้าวคลุกกะปิค่ะ
ข้าวคลุกกะปิอันนี้พี่นันขายมาประมาณกี่ปีแล้วครับ
ถ้ารุ่นคุณแม่ประมาณ60 ปีได้ละ
60 ปีแล้วเหรอครับคุณผู้ชม
ตั้งแต่รุ่นแม่
เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาชิมฝีมือพี่นันกันนะครับผมจานแรกเลยเอาเป็นข้าวคลุกกะปินะครับผมจานที่2เอาเป็นหอยทอดนะฮะแบบนี้เดี๋ยวเราไปรอกินกันเลยครับพี่นันรบกวนด้วยนะครับ
ข้าวคลุกกะปิค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
นี่ครับผมหอยทอดที่เราสั่งไปกับข้าวคลุกกะปินะคุณนายเดี๋ยวเราชิมกันดูนะครับ
ใช่ค่ะ อร่อยค่ะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
คุณผู้ชมฮะรสชาติดีมากกรอบอร่อยแล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วยนี่เดี๋ยวมาชิมข้าวคลุกกะปิกันต่อ ข้าวคลุกกะปิดีมากเลยครับผมหมูหวานดีมากครับคุณผู้ชมแล้วตัวข้าวเนี่ยไม่มีกลิ่นคาวจนเกินไปคือแต่ถ้าทานเครื่องเคียงเราแบบว่าคลุกรวมกันผมว่ารสชาติต้องดีมากๆเลยยังไงฝากด้วยนะครับกับร้านฟลามิงโก้สำหรับใครที่สนใจจะมาที่ตลาดพระราม 5ร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับถ้างั้นเดี๋ยวขอตัวกินต่อครับคุณนายเรารับประทานต่อเลยครับ
เชิญเลยค่ะ ค่ะ
ผมบอกเลยว่าใครอยู่บริเวณนี้ต้องอิจฉาจริงเพราะว่าคุณจะได้ทานผักสดใหม่แบบนี้ทุกๆวันนะฮะและที่สำคัญที่นี่เป็นสลัดบาร์ด้วยใช่ไหมครับสามารถเลือก
ใช่ค่ะ
mix and match เองได้
ได้ครับผม
ได้
ผักที่นี่สดจริงๆครับอย่างที่เขาบอกไว้เลยว่าใช้วัตถุดิบใหม่ทุกๆวันถูกต้องไหมครับผม
ถูกต้องครับผม
ฝากด้วยกันอีกหนึ่งร้านนะครับผมสลัดบาร์นิชาฟาร์มนะครับฝากด้วยครับเดี๋ยวเราไปเดินตลาดกันต่อครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณนาย
สวัสดีครับ
น้ำมันที่สั่งไว้กำลังไปส่งให้พี่จวนพอดีเลยครับ
ค่ะ
โอ้นี่เดี๋ยวก่อนนะฮะคุณนายสั่งน้ำมันไว้แบบนี้แสดงว่าใช้เยอะมากๆเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
นะคะอันนี้เป็นของดีแล้วก็เป็นของจำเป็นที่ในจวนจะต้องมีตลอดเวลาเลยค่ะพี่สั่งไว้1ลังนะคะ
โอ้ครับ
ชอบมากเลยค่ะ น้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นนะคะ มีโอเมก้า 369 นะคะ เป็นกรดไขมันที่จำเป็นที่ดีต่อร่างกาย และยังเป็นไขมันที่ดีอีกนะคะ และวันนี้มาในรูปแบบของขวดใหม่นะคะน้องเขตนะคะ
ครับผม
จับกระชับถนัดมือแล้วก็เวลาเปิดขวดนะคะ ดึงห่วงอันนี้ก็คือไม่ขาดง่ายนะคะแล้วก็เป็นส่วนประกอบเมนูของวันนี้ที่พี่จะประกอบด้วยนะคะ
โอ้โหสุดยอดไปเลย เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราเอาไปก่อน1ขวดเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยตามไปส่งที่จวนฮะคุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นครับเดี๋ยวเราไปเดินหาซื้อวัตถุดิบกันต่อครับไปเลยครับ เมื่อกี้นะครับเราได้น้ำมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณนายแต่เมนูพิเศษที่คุณนายจะทำให้ผมรับประทานวันนี้นั่นก็คือ
ค่ะ ขนมเบื้องยวนค่ะ
ขนมเบื้องยวนนะฮะนอกจากน้ำมันที่เราจะต้องใช้แล้วมีวัตถุดิบอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะมะพร้าว
มะพร้าวนี่ฮะมะพร้าวนะครับ
นะคะ มะพร้าวพอดีมะพร้าวที่เราจะใช้เนี่ยมันเป็นมะพร้าวทึนทึกถึงจะรสชาติอร่อยมะพร้าวทึนทึกคือมะพร้าวอ่อนที่กำลังจะแก่นะคะปกติหายากมากเลยนะคะพี่ก็เลยสั่งพ่อค้าที่ร้านนี้ให้หาให้เป็นพิเศษ
ครับ ถึง อ่อนที่กำลังจะแก่ อ๋อครับ อันนี้นะครับคุณผู้ชมอันนี้คือมะพร้าวทึนทึกถูกต้องไหมครับอันนี้คือมะพร้าวแก่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ครับพี่
ค่ะ
นี่นะฮะอันนี้คือแก่ก็จะสีเขาก็จะค่อนข้างเข้ม
น้ำตาลเข้มค่ะ
นะครับทั้งหมดนี่เท่าไหร่ครับ
ถ้าลูกเล็กๆตอนนี้มะพร้าวก็จะประมาณลูกละ20 บาท
ลูกละ20 บาท
ไล่กันตามขนาดครับลูกใหญ่ก็ราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปตามขนาด
เอาละฮะคุณผู้ชมตอนนี้เราได้วัตถุดิบทุกอย่างครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำเมนูพิเศษกันนะครับเมนูพิเศษวันนี้ที่คุณนายจะทำนั้นคือเมนู
ขนมเบื้องยวนค่ะ
ขนมเบื้องยวนครับไปทำอาหารกันเลยครับ
แล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันนะครับ เพราะเมนูวันนี้พิเศษเช่นเคย สงสัยจะติดใจบรรยากาศของการดินเนอร์ใต้แสงจันทร์แน่ๆเลย อยากเห็นหน้าตาของเมนูวันนี้แล้วล่ะสิ รับรองว่าต้องน่าทานมากๆแน่ละครับ
เอาละครับคุณผู้ชมมาถึงช่วงพิเศษอีกหนึ่งช่วงนะครับช่วงที่คุณนายจะทำเมนูสูตรพิเศษให้เขตได้รับประทานนั่นเองเมนูพิเศษวันนี้ที่คุณนายจะทำคือเมนูอะไรครับ
ขนมเบื้องยวนค่ะ
ขนมเบื้องยวนนะครับขนมเบื้องยวนนี่ต้องประกอบไปด้วย
นะคะ พริกไทยนะคะรากผักชีแล้วก็กระเทียมนะคะแป้งข้าวเจ้านะคะกะทิเกลือนะคะแล้วก็มะพร้าวทึนทึก
ครับ ครับผม
เรามาดูขั้นตอนในการเตรียมนะคะ
ครับผมมาครับ
แป้งข้าวเจ้า1 ถ้วยตวงนะคะ
แป้งข้าวเจ้านะครับนี่ฮะ
แล้วเราก็จะใส่กะทินะคะ
อันนี้เราต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันนั่นเองนะฮะ
ให้ ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็เราจะใส่
อันนี้สีขมิ้นนะครับ
สีขมิ้นลงไปนิดนึงนะคะเพื่อเติมให้สีมันสวยงามนะคะหลังจากนี้นะคะเราจะทิ้งไว้สักประมาณ10
ครับ
นาทีนะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วเราก็จะมีการกรองนะคะอันนี้คือจะเป็นส่วนแป้งที่ใช้ทำขนมเบื้องยวนนะคะโอเค
อ๋อนี่เป็นส่วนของแป้งขั้นตอนต่อไปเราจะทำ
ขั้นตอนต่อไปในการผัดมะพร้าวทึนทึกนะคะ
ครับอันนี้จะเป็นการเตรียมไส้ใช่ไหมครับ
เตรียมไส้ค่ะ
ขั้นตอนแรกเราเริ่มที่อะไรครับ
เริ่มที่ใช้น้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นนะคะซึ่งเป็นน้ำมันที่ไม่มีไขมันทรานเพราะไม่มีการเติมไฮโดรเจนลงในขั้นตอนการผลิตและที่สำคัญยังมีไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายซึ่งมีอยู่ในอาหารหลัก5หมู่ที่ช่วยทำให้ร่างกายของเรามีความอบอุ่นขึ้นด้วยนะคะและตอนนี้เขามีขวดใหม่ฝาใหม่เทเป็นสายไม่ไหลเลอะขวดเทกระชับจับถนัดมือมากเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ
น้ำมันเริ่มร้อนนะคะเราก็นำไสามกษัตริย์ที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปผัดค่ะ
ครับผมแค่เทไปแค่นี้นะครับคุณผู้ชมกลิ่นหอมแล้วฮะ
โอเค หลังจากที่เริ่มมีกลิ่นหอมนะคะ
ครับ
เราก็จะใส่น้ำมะพร้าวทึนทึกนะคะ
นี่คือมะพร้าวทึนทึกที่เราขูดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะจะตัดเกลือนิดนึงค่ะ
ตัดเกลือนิดนึงครับเกลือครับ
ค่ะเกลือประมาณสักครึ่งช้อนชานะคะ ใส่สีขมิ้นสักนิดหน่อยนะคะ เติมเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือไส้นะคะโอเค
นี่ นี่ฮะสีสันจะออกมาเป็นแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมหลังจากไส้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูแป้งใช่ไหมครับที่เรากรองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะแป้งเมื่อกี้เรากรองเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ครับจะเป็นแบบนี้นะฮะ
นะคะจะออกเป็นสีนะคะ อย่างนี้นะคะ
สีแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมขั้นตอนต่อไปนั้นคืออะไรครับคุณนาย
จะเป็นวิธีการทอดแป้ง
ครับ
นะคะ ของขนมเบื้องยวนนะคะ เราก็ตัก
ตัวแป้งใช่ไหมครับ
แป้งที่เราเตรียมไว้นะคะ
นี่นะฮะตอกไข่
ขั้นตอนที่นี่จะมีการตอกไข่นะคะ
ในสูตรของนายจะเป็นตอกไข่ทำไข่ทิ้ง
ค่ะใส่ที่หลังค่ะ
จะลงแบบนี้ครับ นี่ฮะตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราพับครึ่งแล้วก็ตักขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าครับ มีความนุ่มหอมและไส้นะครับที่บวกกับมะพร้าวทึนทึกนะฮะและมีเครื่องเคียงอย่างอื่นด้วย
ค่ะ
บวกกับความเปรี้ยวหวานของอาจารย์เข้าไปอีกโอ้โหรสชาติกลมกล่อมมากๆเลยครับอร่อยมากๆเลยครับคุณนายต้องขอบคุณมากเลยครับโอ้โหทำขนมเบื้องยวนให้รับประทานนะครับสุดท้ายนี้นะครับอยากจะให้คุณนายเชิญชวนคนมาเที่ยวจังหวัดนนทบุรีหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ ปลายเดือนมกรานะคะ วันที่ 29 มกราจนถึง 6 กุมภาพันธ์ 2564 จะมีงานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยาเจษฎาบดินทร์นะคะ จัดงานที่อุทยานเฉลิมพระเกียรตินะคะ ก็จะมีของรางวัลเยอะมากมายนะคะ
ครับผม
ทุกคนก็สามารถที่จะมาเที่ยวชมนะคะ มีตลาดย้อนยุคนะคะ
ครับ
พี่เขตว่างพี่เชิญพี่เขตด้วยนะคะ
โอ้โหต้องมาแน่นอนครับคุณนายต้องขอบคุณมากเลยครับสำหรับคนที่สนใจมานะครับผม
ค่ะ
29 มกราคมถึง 6 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับผมเป็นงานอีกงานใหญ่หนึ่งเลยของจังหวัดนนทบุรีนะครับจะมีการโชว์แสงสีเสียงยิ่งใหญ่แน่นอนและที่สำคัญครับอย่าลืมนะครับแลนด์มาร์คอันใหม่ครับที่เป็น
ของจังหวัดนนทบุรีค่ะ ค่ะ
street art ของจังหวัดนนทบุรีอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินเลยก็ว่าได้ครับผมและวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับแพทย์หญิงสุวรรณาชัยชุมศักดิ์ภริยาผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรีและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนนทบุรีครับขอบคุณนะครับคุณนาย
ใช่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับแล้ววันนี้นะครับทางรายการคุณนายจ่ายตลาดนะครับก็มี gift set จากน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดมอบให้ด้วยครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ ซึ่งภายใน gift set นะครับจะประกอบไปด้วยน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นน้ำมันคาโนล่าน้ำมันดอกทานตะวันและน้ำมันข้าวโพดครับมอบให้กับคุณนายครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับช่วงหน้านะครับพี่แนนรอเราอยู่แล้วครับวันนี้พี่แนนจะพาไปคาเฟ่สวยๆหรือมีโปรโมชั่นอะไรดีๆมาฝากบ้างไปเจอพี่แนนกันเลยครับแล้ววันนี้นะครับผมเรามีคำถามมาให้ร่วมสนุกเหมือนเดิมเลยครับผมเพียงแค่คุณไปตอบคำถามนะครับทาง YouTube ทางช่อง IMTV HD นะครับและคำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับมีอยู่ว่าวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแสงประทีปทำกระดาษจากอะไรครับ
และผู้โชคดีในสัปดาห์ที่แล้วก็คือ ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับ
และวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดนะครับและอาทิตย์หน้านะครับคุณนายจ่ายตลาดจะไปเที่ยวที่ไหนหรือจ่ายตลาดที่ไหนนั้นต้องรอติดตามชมกันนะครับทุกวันอาทิตย์บ่ายโมง 40 นาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 แล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ
Amarin Tiwi.